สวัสดีครับ เส้นทางบันเทิงวันนี้อยู่กับผมภูมิเกียรติภูมิครับ แล้ววันนี้ภูมิมีเบื้องหลังการ fitting ซีรีส์เรื่อง Rock and Soul จังหวะร็อกปาฏิหาริย์รักมาให้ชมกัน ไปชมกันเลยครับ
จากความตาย
คุณเป็นใครอะ
ข้ามีหน้าที่นำพาดวงวิญญาณ ไปหลังโลกความตาย
เตรียมสนุกไปกับซีรีส์เรื่องใหม่ Rock and Soul จังหวะร็อกปาฏิหาริย์รัก เรื่องราวความรักมิตรภาพและเสียงดนตรีของกลุ่มวัยรุ่น Gen Z ที่ช่อง เจ็ด HD และค่ายจูเวนายเสิร์ฟความสนุกตื่นเต้น พร้อมพาทุกคนลุ้นไปกับการทำภารกิจที่มีชีวิตเป็นเดิมพัน แค่วัน fitting แต่ละคนก็มาด้วยพลังความสดใส นำโดยลุคอิชิคาวะที่ได้มาร่วมงานกับช่อง เจ็ด HD เป็นครั้งแรก เรื่องนี้มาแบบนิ่ง ๆ ลึกลับในบทการยมทูตหนุ่มสุดหล่อ ผู้คุมเวลาแห่งชีวิต ใส่สูทสีดำมาดเข้มสุดๆ ต่างจากเบื้องหลังที่เป็นหนุ่มยิ้มง่ายอารมณ์ดี แต่ดูลีลาการเป็นยมทูตของเขาสิคะ ลุคบอกเลยว่าเตรียมทำการบ้านมาเป็นอย่างดี
สวัสดีครับ ลุคอิชิคาวะครับ รับบทเป็น การนะครับ เป็นยมทูต ชุดยมทูตเนี่ย รู้สึกเท่มาก เป็นคนที่มีอำนาจเยอะ ถือ วิญญาณของคนในในมือได้เลยประมาณนั้นครับ อ๋ออืมรอเจอกับลุคนะครับ ฝากแฟนๆ ทุกคนชาวช่องเจ็ดมาดูซีรีส์ของเรานะครับ
ทีมนี้เป็นแก๊งนักดนตรีเลยค่ะ นำโดยคู่กันชาลีเศรษฐพงศ์และเจนกุลจิรานัทเรียกว่าเป็นนักดนตรีทั้งในชีวิตจริงและในเรื่องเลยค่ะ กันบอกว่า character นี้แทบจะตรงเป๊ะกับตัวเองสุดๆ เสื้อผ้ามีทั้งชุดมัธยมวัยใสที่นับนิ้วย้อนกลับไปไม่กี่ปี และชุดเล่นดนตรีก็จะออกแนวเท่ๆร็อกๆหน่อย ส่วนเจนก็ได้ย้อนวัยใส่ชุดนักเรียนก็ยังเอาอยู่ เรื่องนี้รับหน้าที่เป็นมือคีย์บอร์ดประจำวงที่ต้องพยายามเอาตัวรอดกับเหตุการณ์สุดลึกลับ character มีทั้งความสดใสเฮฮา ส่วนเรื่องดราม่าก็เยอะ ทั้งคู่ได้มาร่วมงานกันครั้งแรก แต่ละคนก็ออกตัวกันก่อนเลยค่ะว่าตื่นเต้นมากๆ เพราะต่างก็เป็นแฟนคลับของกันและกันค่ะ
ก็ดีใจเพราะว่าเขาแบบมีชื่อเสียงโด่งดัง <laughs> ติดตามผลงานอยู่ติดตามผลงานอยู
อ๋อ ไม่สู้ครับไม่สู้ <laughs> ขอบคุณครับบทนี้มันแบบมันค่อนข้างที่จะเข้าคู่กับเราด้วยเพราะเพราะว่าทางเจนก็ก็ก็เหมือนกับผ่านการเป็นศิลปินมาเหมือนกัน
่
ตอนผมมปลายก็เป็นเด็กแบบว่าเล่นดนตรีเล่นวงประกวดอะไรอย่างนี้เหมือนกันครับ
เรียกว่าเรื่องนี้ครบรสแล้วกันค่ะ มีทั้งดราม่าสนุกตลกเฮฮา
ใช่ครับ
คิดว่าทุกคนน่าจะชอบ ฝากแฟนๆช่องเจ็ดทุกท่านด้วยนะคะ ก็ยังไงก็ขอฝาก Rock and Soul ของพวกเราด้วยนะคะ
และสมาชิกนักดนตรีที่เตรียมมาเรียกเสียงกรี๊ดจากแฟนๆ ซึ่งทุกคนบอกเลยว่าเรื่องเล่นดนตรีสบายมาก เพราะเล่นกันเป็นปกติอยู่แล้ว แต่ที่ตื่นเต้นเห็นจะเป็นเรื่องการแสดงนี่แหละค่ะ เพราะหลายคนเป็นเรื่องแรก แต่ก็พร้อมลุยเต็มที่ค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่อหนูดีค่ะ รับบทเป็นนานะค่ะ
ผมไมตี้ครับ รับบทเป็นบอมเบย์ครับผม
สวัสดีครับ ผมวิวิทย์ครับ รับบทเป็นโจอี้ครับผม ชีวิตจริงก็เล่นกีตาร์เหมือนกันครับ เรียกได้ว่าเป็นเอ่อเป็นบทที่มีความใกล้เคียงกับตัวเองมากพอสมควรเลยฮะ
ตื่นเต้นเหมือนกันค่ะ เพราะว่ายังไม่เคยเจอใครมาก่อนเลย แต่ว่าพอได้ลองคุยแล้วก็ทุกคนน่ารักมากค่ะ
เขินฮะช่วงแรกๆคือเขินจริงๆ แต่ว่าคุยไปคุยมาก็โอเค สบายละ
เรื่องนี้ยังเสริมทัพความสนุกด้วยทีมนักแสดงจากช่อง เจ็ด เอช ดี อีกหลายคน ทั้งภูมิเกียรติภูมิ อ๋อมปัญชยา ดรีมปุณฤกษ์และมาตินเจ ซึ่งทุกคนเป็นตัวละครที่จะมาสร้างความเซอร์ไพรส์ให้กับเรื่องนี้ได้แน่นอนค่ะ รอติดตามความสนุกของซีรีส์ Rock and Soul จังหวะร็อกปาฏิหาริย์รัก เริ่มตอนแรกวันพฤหัสบดีที่ สามสิบ ตุลาคมนี้เวลา สิบเก้านาฬิกาค่ะ
ให้ออกจากฝันร้ายนี้ที
พักกันสักครู่นะครับ ช่วงหน้ามีความสนุกมาให้ชมกันต่อครับ กลับมาช่วงนี้ภูมิมีทั้งละครแล้วก็รายการสนุกๆมาให้ชมกันไปชมกันเลยครับ
ละครเพตรานฤมิตคืนนี้เอาใจช่วยนางเอกมุกดานรินทร์รักกันหน่อยค่ะ ถึงเวลาแล้วที่มนเพตราทำให้มุกดาหรือแม่ออนย้อนกลับมาในยุคอดีตชาติ ซึ่งหลังจากตื่นมาเจอตัวเองในสภาพนี้ก็ถึงกับช็อกเลยล่ะค่ะ
ตอนนี้เรากำลังอยู่บนสวรรค์เหรอ นี่เราอยู่ที่ไหนกันเนาะ เรากำลังอยู่ในกองละครกันเหรอ เรามาทำงานอะไรอ่ะ ทำไมฉันจำอะไรไม่ได้เลย
พูดจากอะไรกัน หรือว่ายังไม่ส่างไข้
แต่ไหนๆก็ข้ามภพมาแล้วเลยต้องปรับตัวกันซะหน่อย เริ่มจากการแต่งตัวที่ไม่คุ้นเคย ภาษาและท่าทางก็ดูแปลกๆ ฉากนี้มีความน่ารักปนเอ็นดูนิดๆ แต่ดูแล้วฮาแน่นอนค่ะ
พศอะไรคะ
พศ
เอ่อ แล้วนายกล่ะคะ
นายก
นายกรัฐมนตรีค่ะ หรือว่ายุคนี้ไม่มีนายก
อีกสักครู่ชมแบบเต็มๆ หลังจบเส้นทางบันเทิงนะคะ ส่วนคืนนี้ซีรีส์เพียงนาวา Lover Merman เรื่องราวกำลังเข้มข้น ส่วนกระแสก็ยังคงติดเทรนด์ มีคนพูดถึงกันเยอะทั้งในไทยและต่างประเทศ ซึ่ง อี พี ที่ผ่านมาก็ได้กลิ่นความดราม่าชัดเจนจากทุกความสัมพันธ์ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องรักสามเศร้าของนาวา ภูริศและพระพาย ที่แต่ละคนเริ่มลุกหนักตามจีบนาวาแบบเต็มกำลังค่ะ
คุณเป็นคนแรก ที่ทำให้ผมรู้สึกแบบนี้ ยิ่งพอผมเห็นว่าคุณกับพระพายสนิทสนมกันมากแค่ไหนอ่ะ ผมว่าผมชอบคุณมากเกินกว่าที่ตัวเองจะรับไหวด้วยซ้ำ
ส่วนพนาเจ้าของบาร์หนุ่มประจำเกาะก็ต้องเจอกับเรื่องดราม่าเช่นกัน อยู่ๆแฟนสาวก็มาขอเลิก ไม่รู้ว่างานนี้ความน่ารักของปิงจะมาช่วยทำให้หัวใจกลับมาสดใสอีกครั้งได้หรือเปล่า
เขาเห็นเขาชอบเราก็เลยแบบว่ามันเลยง่ายดายไปซะทุกอย่างเลยอะมาลูบหัวผมเลยนะตั้งแต่แบบทำงานวันแรกอะ
อันนี้ก็ไม่รู้ไงครับ <laughs> น่ารักน่ารักน่ารักครับ ไม่น่ารักจะรับทำงานหรอครับ
คืนนี้ อี พี สี่ บอกเลยว่านาวาเนื้อหอมสุดๆ มีหนุ่มๆตามจีบไม่หยุดแต่ติดอยู่ที่มนุษย์และเงือกจะไปด้วยกันได้ไหม รอชมคืนนี้เวลา ยี่สิบสองนาฬิกาสามสิบนาทีค่ะ มาต่อกันที่รายการใหม่เอาใจใส่ไลฟ์สดปักตะกร้ากันบ้างค่ะ รายการ The Social Warrior สมรภูมิโซเชียลซีซั่นสอง กลับมาแล้วด้วยความร้อนแรง ใครอยากได้ไอเดียในการทำคอนเทนต์ห้ามพลาดเลยค่ะ งานนี้สองผู้จัดพิมพ์ซอนย่าและมะตูมเตชิน ที่นั่งแท่น Executive Producer บอกเลยว่านอกจากความแซ่บที่เตรียมมาเสิร์ฟแบบจัดเต็มกว่าซีซั่นแรกแล้ว ยังอัดแน่นสาระความรู้ในการทำคลิปให้ปัง ทั้งยอดวิวและยอดขาย ส่วนกฎกติกาการแข่งขันก็ปรับเปลี่ยนให้สนุกตื่นเต้นมากยิ่งขึ้นด้วยค่ะ
ตูมเห็น Warrior Season นี้แล้วว่าแค่ engagement อะคือ เอาอย่างเงี้ย follow มันเริ่มตั้งแต่แสนสี่ไปจนถึง สิบสี่ ล้าน
แล้ว ยี่สิบ Warrior ปีนี้ ยี่สิบ นะคะ ปีที่แล้ว สิบหก ปีนี้ ยี่สิบ เพราะเราต้องการให้มันใหญ่กว่าเดิม มันมี mechanic หลาย ๆ อย่างที่
ไม่อยากไม่อยากบอก แต่แค่บอกเลยว่าซีซั่นที่แล้วมันมีแค่การสลับไปสลับมา ซีซั่นนี้มีมากกว่านั้นแล้ว
อันแน่
อีกหนึ่งความสดใหม่และแซ่บแบบจัดจ้านก็คือเหล่า master ที่คัดมาแล้วว่าเป็นตัวมัมตัวแม่ ในเรื่องของการทำคอนเทนต์นำมาโดย master ลูกเกดเมทินี master ลิเดียสรันรัตน์ master นัทนิสามณี และ master นิกกี้ณฉัตรเรียกว่าเปิดตัวแบบปังๆ ซึ่งแต่ละคนเมื่อได้รับโจทย์ก็ทุ่มเทเพื่อลูกทีมของตัวเองสุดๆ ในขณะเดียวกันก็ยังขอแวะมาฟาด เอ้ย มาเปิดวอถึง master คนอื่นๆอีกด้วย
พี่ลูกเกดน่ากลัวแต่ว่าน่ากลัวสักประมาณ ยี่สิบ ปีที่แล้วพี่ลีเดียเขาเก่งร้องเพลงส่วนนัทนิสามณีก็ไม่อะไรเลยเพราะผมเจอเขาตั้งแต่เล่นหนังพี่พศ
ถ้าเป็นสงครามการคิดคอนเทนต์แล้วก็การขายของเนี่ยอีกสามคนเรียกว่า อาจจะแค่อายุเยอะเฉยๆก็อย่างเดียวกลัวกลัวพูดแรงไปแล้วเดี๋ยวจะดูลามปาม
โทษนะคะ มันไม่ได้อยู่ที่ฝีปาก มันอยู่ที่ฝีมือค่ะ
คนอื่นอาจจะมี follower มากกว่าเกดแต่ เกดคือ the original influencer ค่ะ เพราะฉะนั้นยังไงก็ตามซีซั่นนี้เป็นของ Master ลูกเกดค่ะ
นี่แค่เริ่มต้นยังเปิดด้วยความแซ่บเบอร์นี้แล้ว ในรายการบอกเลยว่าเดือดกว่านี้หลายเท่า เปิดมาชมพร้อมกัน เริ่มวันอาทิตย์นี้ตอนแรกเวลา สิบหกนาฬิกาสี่สิบห้านาทีนะคะ ส่วนช่วงเย็นมาตื่นเต้นกันต่อกับครัวนรก Hell's Kitchen Thailand ซีซั่นสอง สัปดาห์ที่แล้วกับการเปิดครัวในโจทย์อาหารแนว Asian Twist ภายใต้การคุมครัวของเชฟออฟณัฐวุฒิเรียกได้ว่าแทบหยุดหายใจทุกวินาทีเลยค่ะ หลายจุดที่ยอมไม่ได้ทั้งเรื่องความล่าช้าของการเสิร์ฟ รวมถึงข้อผิดพลาดของอาหารจานหลักไม่ว่าจะเป็นทั้งเนื้อแกะและเนื้อปลาของทีมสีแดง ก็เลยมีทั้งจานบินจานปลิวเป็นระยะ และด้วยความผิดซ้ำๆทำให้ครัวไม่ได้ไปต่อ สัปดาห์ที่ผ่านมาทีมสีแดงเลยถูกสั่งปิดครัวไปตามระเบียบค่ะ
พอครับผม พอครับ
โอ้ ปาบเลยเป็นไงล่ะ จบข่าว
และด้วยการโหวตทีมสีแดงเลยส่งเชฟนุ่นกลับบ้านไป เพราะเป็นคนที่ผิดพลาดมากที่สุดค่ะ ส่วนสัปดาห์นี้เตรียมพบกับความเดือดแบบเต็มรูปแบบเมื่อเชฟวิลแมนและเชฟเอียนผนึกกำลังขึ้นเป็น head chef ทั้งคู่ งานนี้บอกเลยว่ามีจานเท่าไหร่ก็หมด เพราะทั้งเขวี้ยงทั้งปาจานกันไม่หยุดก็ต้องลองมาช่วยกันนับดูนะคะ ว่าสีไหนจะถูกปาจานมากที่สุด แต่ฝั่งผู้เข้าแข่งขันบอกเลยว่าแค่ head chef เดินมาก็มีสะดุ้งแล้วค่ะ
ดูในทีวีว่าดุแล้วนะคะ เจอตัวจริงดุมากดุกว่า และดุแบบไม่มีสคริปต์ของจริงทั้งหมดค่ะ
Head chef ไทยไม่แพ้กอร์ดอนแน่นอนครับ
โอ้โห นับไม่ถ้วน โดนปาด้วยกวาดด้วย ทุกอย่าง
เย็นวันพรุ่งนี้มาลุ้นทั้งทีมสีแดงและสีน้ำเงินว่าจะถูกปิดครัวอีกหรือเปล่า ชมสดๆที่ช่อง เจ็ด HD เวลา สิบแปดนาฬิกา และชมย้อนหลังได้ทาง Netflix ค่ะ
สูงวัยให้พร้อมต้องเตรียมก่อน สี่สิบ จากสสส และอย่าลืมนะครับ สามสิบ ตุลาคมนี้ ตอนแรก Rock and Soul จังหวะร็อกปาฏิหาริย์รัก หนึ่งทุ่มทางช่อง Ch7HD กด สามสิบห้า ครับสำหรับวันนี้ภูมิขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ
ช่อง เจ็ด HD ที วี เพื่อคุณ